สวัสดีเพื่อนๆในช่องสี่แยกโจรไฟนะครับ คลิปนี้เราจะมาสรุปเหตุการณ์ ของนักรบครบสลึงตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 5 กันเลย เริ่มกันที่ตอนแรกครับฮันกวางเนี่ยได้เจอกับฮารินในโรงเตี๊ยมนะ แล้วก็มีกลุ่มคนนะครับเข้ามาจะแย่งดาบปีศาจของฮาริน แต่กลุ่มคนพวกนั้นเนี่ยไอตัวที่เข้ามาคนแรกเนี่ยก็โดนฮารินจัดการภายในดาบเดียว และพวกที่เหลือเนี่ย ก็กลับไป หาคนที่ ให้คำสั่งมานะครับ นั่นก็คือยูมูนซึ่งเป็น ประมุขพรรคจันทรานะครับ จากนั้นเนี่ยยูมูนก็ได้สั่งให้นักฆ่า คนใหม่นะครับ ไปจัดการกับฮารินเพื่อที่จะเอาดาบมานะครับ นักฆ่าคนนั้นก็คือเพชฌฆาตทองซังพินนะครับ ในตอนที่ ฮารินได้ต่อสู้กับชินยุ ซึ่งก็คือคนที่เข้ามาจะแย่งดาบ ปีศาจของฮารินในครั้งแรกนะครับ ฮันกวางที่ยืนอยู่ด้วยเนี่ยพอเห็นเขาก็ได้ดูออกเลยนะครับ ว่าเป็นเพลงดาบใบหลิว ของดาบสนธยานะครับ ซึ่งฮารินเนี่ยพอได้รู้ว่าฮันกวางรู้จัก เพลงดาบใบหลิว แล้วก็รู้จักครูของตัวเองนะครับ ก็เลย อยากที่จะ ถามฮันกวางนะครับ ว่าฮันกวางเนี่ยรู้จักกับดาบสนธยาได้ยังไงนะครับ ฮันกวางเนี่ยก็เลยขอให้ฮารินเนี่ยหาสาวๆมาให้เขานะครับ เพื่อแลกกับ ข้อมูลของดาบสนธยานั่นเอง จากนั้นนะครับ ทางพินที่ได้รับคำสั่งให้ไปเอาดาบปีศาจนะครับ มาจาก เขาก็ได้ ทองคำนะครับ ทองคำแท่งเป็นค่าตอบแทน ในระหว่างทางที่ฮันกวางเดินไปเพื่อที่จะพบกับฮารินที่นัดกันเอาไว้นะครับ ฮันกวางก็เดินไประหว่างทางเนี่ยก็ได้ไปเห็นผู้หญิงอาบน้ำนะครับ จากนั้นฮันกวางก็แอบดู แต่ปรากฏว่าโดนพวกนางเนี่ยครับ พบเข้าก็เลยจะเข้าไปทำร้ายฮันกวางนะครับ แต่ว่า พอชักกระบี่ออกมาเนี่ยจะเข้าพุ่งเข้าไปจะฟันฮันกวางเนี่ยก็มีชุมนุมลมดำนะครับ เข้ามาขวาง พอพวกนางเห็นเป็นชุมนุมลมดำเนี่ยก็ตกใจกันมากนะครับ แล้วพวกชุมนุมลมดำเนี่ยก็บอกว่า ฮันกวางเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของขุนพลจินนะครับ แล้วก็ จะเข้าไปสั่งสอนพวกผู้หญิงนะครับ ที่จะมาทำร้ายฮันกวาง แต่ฮันกวางเนี่ย ก็ห้ามเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับหลังจาก ฮันกวางเนี่ยหลังจากนั้นฮันกวางก็ไล่พวกชุมนุมลมดำกลับไปนะครับ แล้วตัวเองก็เดินทางต่อเพื่อไปพบกับฮารินเพื่อไปพบกับ สาวที่ฮารินนัดไว้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือตัวฮารินเองที่ บอกว่าเป็นน้องสาวนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยฮารินเนี่ย ปลอมตัวเป็นผู้ชายนะครับ แล้วฮันกวางก็ไม่รู้นะ และฮารินก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าเป็นน้องสาวของฮารินอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่เนี่ยซังพินก็เดินมาเจอพอดีนะครับฮันกวางก็เลยบอกให้ฮารินเนี่ยกลับไปก่อน แล้วเขาเนี่ยจะรับหน้ากับซังพินเองโดยฮันกวางเนี่ย พอฮารินกลับไปแล้ว ฮันกวางก็ได้ทำข้อตกลงกับซังพินนะครับ โดยจะล่อให้ ฮารินซึ่ง ฮารินในที่นี้เนี่ยคือฮารินที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายนะครับฮันกวางเนี่ยยังไม่รู้ว่าฮารินที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายกับฮารินที่ เป็นผู้หญิงเนี่ยคือคนเดียวกันนะครับจะล่อให้ฮารินที่เป็นผู้ชายเนี่ย ไปเจอกับซังพินนะครับแล้วตัวเองเนี่ยก็จะไปนอนรอน้องสาวของฮารินนะครับอยู่ที่บ้าน แล้วพอฮันกวางกลับไปที่พักเนี่ย <coughs> ที่ฮารินที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายอยู่นะครับ ก็ได้บอกกับฮารินที่เป็นผู้ชายว่าฮารินที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายว่าดาบสนธยาเนี่ยตกอยู่ในอันตรายนะครับ ฮารินพอดีอย่างนั้นก็ไม่ฟังยีราค่ายลมแล้วครับพุ่งออกไปทันทีครับ ไปลงเตรียมที่พวกซังพินเนี่ยดักรออยู่ พอไปถึงก็เจอเลยครับกับดักครับ พอเจอกับดักนะครับทั้งฮารินกับพวก ซังพินนะครับก็ได้ต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายก็สู้กันอย่างสูสีเลยนะครับแต่ว่าฮารินเนี่ยก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยมาคนเดียวและอีกฝั่งเนี่ยพวกมากกว่าก็เลย หนีออกมาอย่างสะบักสะบอมนะครับพอกลับมาเจอฮันกวางนี่ก็โกรธมากเลยนะครับเพราะว่าฮันกวางเนี่ยเป็นคนหลอกให้ไปเจอกับดักนะ แต่ไม่ทันจะทำอะไรนะครับฮารินเนี่ยจะเข้าไปจัดการฮันกวางนะแต่ว่าดันล้มฟุบไปซะก่อนนะครับด้วยความบาดเจ็บและความเหนื่อยล้านะครับ ฮันกวางก็เลยนำฮารินนะครับมารักษาแล้วก็โชคดีนะที่ฮันกวางเนี่ย ยังเหลือยาอยู่นะครับซึ่งเป็นยาที่ ใช้รักษาดาบสนธยาแล้วก็ดาบสวรรค์สั่งนะครับ เอามารักษาฮารินนะครับพอฮารินตื่นขึ้นเนี่ยเห็นฮันกวางกำลังซ้อมอาวุธ กำลังซ้อม วิทยายุทธนะครับแล้วดาบที่ใช้เนี่ยก็คือดาบปีศาจขององค์ของฮารินนะครับ ก็เลยพุ่งเข้าไปจะหาเข้าไปหาเรื่องฮันกวาง จากนั้นก็ชิงกระบี่ จากมือของฮันกวางแล้วก็ถามว่าแกเองก็ต้องการดาบปีศาจอย่างนั้นหรือฮันกวางก็เลยส่งคัมภีร์เพลงดาบใบหลิวให้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยฮันกวางกำลังซ้อมเพลงดาบใบหลิวอยู่นะครับ เพราะว่า ฮันกวางเนี่ยมีคัมภีร์เพลงดาบใบหลิวนะครับของดาบสนธยา ฮันกวางก็เลยเอาคัมภีร์เพลงดาบใบหลิวให้กับฮารินนะครับ ฮารินก็เลยบอกว่าดาบสนธยาเนี่ยเป็นปู่ของนางเองและในระหว่างนั้นที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นะครับ ซังพินเนี่ยก็ได้ออกตามหาฮารินที่หนีมานะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยฮารินก็ถูกคนลอบทำร้ายนะครับแต่ว่าคนพวกนั้นเนี่ยสู้ฝีมือของซังพินไม่ได้นะครับ แล้วซังพินก็ ฆ่าคนพวกนั้น ทั้งซังพินแล้วก็ลูกน้องนะครับรุมกันฆ่าคนพวกนั้นตายหมดเลย ในตอนที่ 1-5 นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 10 นะครับ